What's in my car ค่ะ รายการนี้นะคะจะมีกฎเหล็กอยู่ สอง ข้อแขกรับเชิญเนี่ยจะต้องเอาของรักของห่วงของตัวเองเนี่ยมานะคะ เพื่อให้กับแฟนๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์รายการนี้ และข้อที่ สอง ค่ะ เราจะร้องเพลงยังไงก็ได้ ให้ไม่ติดลิขสิทธิ์
โอ้ว่าไหม ชิงชิ
เย้
งฮาเร
อะไร อะไร
ฮาเร
อะไร
ฮาเรวะฮาเร
อะไรวะ
ฮาเรวะ
อะไร อะไร
ฮาเรฮาเร
อะไร อะไร
ฮาเรวะฮาเร
อะไรอะไร
โอ้
ว่าไม่สุนาที
ไม่สนา โจฮาเนเด
จูฮา จำเบอร์โทรน้องได้บอ
จำเบอร์โทรน้องได้ บอกเฮ้ยอันนั้นคนละเพลงไปไปไปไม่โทรก็แยกย้ายกันไป
อาลัด
แน่ ใครจะมารายการเนี้ยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรทั้งนั้นกินน้ำมาเยอะๆเย้
You ready?
ยะ
Let me
แล้วเราต้องมียื่นยื่นให้คนข้างนอกลองด้วย ว่า
Welcome to
แล้ว
I'm so serious.
ไป
I'm serious.
He's so hard that you can't even have a good time. Everybody,
Everybody look to the
yeah,
Everybody look to the
come on,
and here.
yeah, Hey we love tonight. เวลาเจอตัวจริงเขาจะบอกว่าทำไมเรียบร้อยจัง
จัง
คิดว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบว่าจะตีลังกาเดินเข้ามาอย่างเงี้ย เฮ้ยพร้อมกัน เตรียมตัว
ท่าไหนจะเป็นท่าไหน
ไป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  พร้อมกันว่า ใน Google Search ว่าหยาดพิรุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อยากให้เขา
รั ก เขา รู้
รู้ว่ามันเจ็บ
ว่าฉัน
เจ็บเพียงไหน
ตอบฉันได้
ฉัน จะ
ไหม
ว่าฉันพิชพิช
ว่าฉันผิด ถูกต้อง
ผิด
อย่างไร
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่านะคะ กับรายการใหม่ที่มีชื่อว่า What's in my car ค่ะ What's in my car ของมิวกี้นะคะ จะไม่ได้เป็นการมาเปิดรถว่าในรถมีอะไรบ้าง แต่ว่าตั้งใจทำรายการนี้มากเพราะว่ามิวกี้อ่ะมี inspire จากรายการหนึ่งนะคะ ที่มิวกี้ชอบดูมากๆนะคะ นั่นคือรายการ Carpool ค่ะ คืออยากทำรายการแบบนี้มานานมากแล้ว คือเป็นความฝันมาก ไม่ได้ทำสักทีอ่ะปีนี้มาละต้องทำและแน่นอนว่ารายการนี้มิวกี้เชื่อว่าจะทำให้คนมีความสุข คือตัวมิวกี้เองเนี่ยเวลาที่เครียดเนี่ยหรือว่าเวลามีเรื่องไม่สบายใจอ่ะจะชอบฟังเพลงมากๆ เพราะว่าการฟังเพลงคือทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็รายการนี้จะเป็นรายการที่เรามีแขกรับเชิญทุก EP แล้ววันนี้คนแรกที่เราอยากจะให้มาอยู่ในรายการเราอ่ะ ซึ่งเป็นคนที่เราอ่ะประทับใจเขาแล้วก็ชื่นชอบเขามากๆ เราก็เลยเชิญเขามาเป็นแขกรับเชิญให้กับเรา อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ารายการนี้จะจอยไม่จอย ขอบอกแบบนี้นะคะว่ารายการนี้นะคะจะมีกฎเหล็กอยู่สองข้อนะคะ ข้อแรกก็คือแขกรับเชิญเนี่ยจะต้องเอาของรักของหวงของตัวเองเนี่ยมานะคะ เพื่อให้กับแฟนๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์รายการนี้นะคะ บอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบตอนนี้นะคะ เพราะอะไรนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญเนี่ยคนเนี้ยจอยมากแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็จะสุ่มแจกนะคะ แล้วก็เอาของของแขกรับเชิญเนี่ยให้กับแฟนๆท่านนั้นไปเลยค่ะ และข้อที่สองค่ะ เราจะร้องเพลงยังไงก็ได้ ให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ เพราะว่าเบื่อเหลือเกินกับการที่ติดลิขสิทธิ์พอกันทีพอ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 แล้วค่ะเพื่อนๆพร้อมยังคะ ตอนนี้เมื่อกี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญคนแรกของเราเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ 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 เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีคุณแม่
เห็นไหมสวัสดีค่ะคุณหยา
สวัสดีค่ะ
ด
โอ้โห
คุณหยาด คุณหยาด คุณรู้ป่ะ
แม่
ว่าคุณเป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการเราเลย
Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh วันหลังไม่ต้องเอาไมค์มา
ไม่เอาอยู่แล้ว
วิ
อ่ะเป็นไง
คือคำว่าหรูหราหมาเห่า คือแบบฮาบูอะ
เราจะไม่เอารถแบบธรรมดามารับคุณห
มามี
ยาด
Oh my god so impressive
เราต้องแบบ โอ้ย
Thank you so much for having me today.
Yeah, yeah, you deserve it.
I'm so
You deserve it.
grateful. Thank you Thank you มันกี่ชั่วโมงวะเทปเนี้ย
ร้อยชั่วโมงร้อยชั่วโมง
หลายชั่วโมง
กฎเหล็กเรามีสองข้อนะ
คือ
ข้อแรกอยากจะต้องเอาของรักของหวงมาให้แฟนๆ ที่ติดตามเรา
บอกเลยว่าใครที่ได้สิ่งนี้ไปคือจะแบบ oh my god
จริงปะเนี่ย
จริง
และข้อที่สอง
ค่ะ
อยากจะต้องร้องเพลงไงก็ได้ให้ไม่ติดลิขสิทธิ์
ไม่ยากเลย ที่ผ่านมาทั้งชีวิตไม่เคยติดเลยมามีแล้วบอกเลยนะคะว่านอกจากจะดีใจมากๆที่ได้มาเจอกันวันนี้
อ่ะ
ตอนนี้บอกเลยนะ
อ่ะ
ร้อน
อ๋อคนร้องกินมาคุณแท้ขึ้น
อืม แม่แม่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
นี่นี่คุณถามคุณถามนี่
ไม่ใช่รถรถหนีบชุดแป๊บนึงนะ
ตอนนี้รายการเราอะยังไม่มีสปอนเซอร์ใช่ป่ะทำให้ลูกค้าเห็นว่า
มี
เวลาที่เราเออเอออย่างงี้อย่างงี้พี่จะบอกเลยว่า
จะเป็นยังไง ค่ะ
แมสตัวนี้คือนุ่มมาก
ไม่เชื่อ
พี่ใส่ไปนะไม่ติดเครื่องสำอางเลย
ค่ะ จริงปะเนี่ย
จริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ใส่ก็เลยไม่ได้ติดเครื่องสำอาง
แม่รู้ไหม ว่าแมสยี่ห้อเนี้ย
ว่า เออมันยังไง
food grade เลยนะ food grade คือกินได้นะ
ถามจริง
แล้วกินได้เนี่ย ได้ในหนึ่งคำด้วยนะอ่ะไม่เชื่อ
ไม่
ทำให้ดู
ตาดาดาดาตาตาตาดาดาตาตา
food grade
อ่ะรถออกก็ได้รถออกก็ได้มันจะต้องมีเพลงในดวงใจของเราที่เรารู้สึกว่า
อ่าฮะ
ฟังเพลงเนี้ยแล้วมันแบบเขาแต่งให้เรา
อ่าฮะ
ครูสลาแต่งให้เรา
เอ๊ะ
เอ้ย Silent moments
Is all that we share. ยังไงแม่ Yeah.
Yeah, got your family
And what?
and change
Yeah. Through I try to resist.
Oh, I try to resist
Come on.
being raised on your wrist.
And
No other man's gonna do.
เพราะว่าอะไรจ๊ะ
So I'm saving all my love for you.
Hey hey hey
มึงชอบหรือกูชอบ
ฮะ เลือกเพลงที่ถูกใจไหมพูดมาก่อน
ที่สุดไม่มี
อะยังไงมันมีเรื่องอะไรจะมาเมาซิวันนี้มันมันมีเหตุการณ์อะไรบ้าง
อ่ะอยากจะถามหยาดพิรุณว่ามิวกี้เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะรู้จักเราในมุมหนึ่งเรา famous
ค่ะ อย่า อย่า
Thailand you know my name
อย่าอย่า
อ่าเพราะว่ายังโอมบอกยังโอมบอก Thailand you know my name หยาดพิรุณเนี่ยมีอะไรที่อีกด้านหนึ่งที่คนในในโซเชียลหรือว่าคนในออนไลน์ไม่รู้จักเรา
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
อ่ะ
เราก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับคำตอบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าไม่มี หลายคนเนี่ยจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เอออะบะเทิงโบกเวกโวยวาย
อ่ะนุ่นนี่นุ่นนี่
คือจะคิดจะคิดว่าเป็นคนที่แบบตลกตลอดเวลาสนุก
อ่า
จะอยากไม่รู้จะต้องแบบว่าเฮ้ ครูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่จริงๆแล้ว
เป็นคนไม่ค่อยพูด เป็นคนเรียบร้อย จะไม่ค่อยทักคนที่เราไม่รู้จักก่อนเลย
เออ ถามจริง
จริง ไม่ได้หยิ่งนะแต่แบบว่าจะเกรงใจอ่ะ เวลาเจอตัวจริงเขาจะบอกว่าอุ้ยทำไมทำไมเรียบร้อยจัง
เงียบจัง
คิดว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบว่าจะตีลังกาเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ฉันเป็นนางงามนะไง
You used to tell me we run away together.
Just
Love gives you the right to be free.
to be free <laughs> อันนี้คือชอบ to be free เหรอ
You said be patient, just wait a minute longer. But just, just an open to see. วนไปส่งคุณอยากได้เลย
ฮะ
เพราะว่าเหนื่อย
พอเหรอ จบแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะภูฉะนั้นแขกรับเชิญคนต่อไปอ่ะ
อ๋อ
บอกเลยว่ามาตรฐานสูงมาก
แล้วเดี๋ยวบอกเลยนะว่าแขกรับเชิญคนต่อๆไปไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ไม่ธรรมดา เพราะว่าไม่มี
ค่ะ เออ
มามามา
อะยังไงเล่า
อะไรที่หยาดพิรุณไม่ชอบเลยในงานของตัวเอง
หืม ตื่นเช้า
เออเข้าใจ
I'm not a morning person
กี่โมงคือกี่โมง
ถ้าต้องตื่นก่อนแบบก่อนเก้า
ก็คือเรียกว่าเช้าละ
เรียกว่าเช้าแล้ว จะแบบรู้สึกว่า อืม เช้าจังเลย ก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือตลกมากอินัทนิสาเนี่ยเขาชอบตื่นเช้า
ใช่ อ่าอย่างนั้นเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาสวดมนต์นั่งสมาธิ
เขาจะชอบเขียนว่านกที่ตื่นเช้าคือนกที่หิวเงิน เยแค
เออ
ด้วยความเร็ว
เออ
ตอบกลับว่าอะไรรู้ปะ
ว่าไง
นกที่ตื่นเช้าคือนกที่เสลอ
เออ จบ จบบทสนทนา
แค่นั้น แค่นั้นอ่ะ
คือคือแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นข้อเสียนะ ก็ก็กำลังปรับอยู่ เพราะรู้สึกว่าการตื่นเช้ามีประโยชน์หลายอย่างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพด้วยอะไรอย่างงี้
อ่า พี่เป็นคนตื่นเช้า
อ่าเห็นไหม
ก็คือนกที่เสลอ
ความกระปี้ก็คือโรคที่จะเลออะไรเงี้ย คือเราเนี่ยรู้สึกว่าวันหนึ่งอะขอให้นอนให้มันได้สักแปดชั่วโมง แต่คำว่าแปดชั่วโมงเราบางทีเราตีสาม
อ่ะ วันนี้เราตื่นยัง
เฮ้ย หรือละเมออยู่วะ
และอย่าลืมนะคะสำหรับแมสชิ้นนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ
ต้อง
อยากได้แมสนุ่มๆแบบนี้ไปนะคะ
ค่ะ
ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะนะคะ
อ่ะ มาเพลงต่อไปที่
เกลียดเนาะ
เป็นตัวอย่างให้ลูกค้า
ทำทำไมวะ
เรียกแขกเรียกแขกเราเรียกแขกเรียกแขกแขกลูกเพลงต่อไปที่ฟังแล้วมันจอยที่สุด
อ๋อเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
ไม่เต้นเนี่ยตายถ้าเพลงเนี้ยขึ้นมาไม่เต้นแล้วตาย
อ่า ฮะ อย่าอย่า อย่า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 
เดี๋ยวนะครับพี่มิกกี้ ขอท่านั่งดีๆหน่อยมันเห็นพุง
อุ้ย
ของพี่เหรอ
ไปของพี่มิกกี้
ของพี่
จริงเหรอ พี่ถือไม้ไม่ใช่เลยนะ ปิดพุง
แต่สิ่งที่ตากล้องบอกคือของหยาดไม่เห็น
ฮะ อ๋อ
แต่เห็นของกูค่ะ
เฮ้ ไป ฮะ มา ไป มาเฮ้เฮ้ กรึกรึกรึกไป ตัช ตัช ไป เหมือนรถบัมเลยอ่ะแม่
เฮ้ยเพลงเวอร์ชัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวร้องเป็นสำเนียงละตินให้ฟัง
อ่ะได้ได้
ฮะ บังคับบังแน่เธอว่าคือช่างได้ก็ให้บอกว่าบังคิงบังหุ่นบังไงคือบ่ว่าฉันมาละมาว่ามาไม่มาโยทำบ่บ่หัวเสียงฉันเอง
เฮ้ย
บายอมบ่ความในใจคือที่ได้ช่วยแค่นี้บัลลพูดได้ไหมนี่บ่ว่าบัลลพูดได้ไปซ้อมไปอาถึงตาถึงใจใจให้บ่อย่ามัวใจคือลังแล้วหล่อบัลลพูดได้มา
เฮ้ย
ฮะบัลลพูดได้มา ไป ป้าได้กะบอกไปหาอาไปยังสีเพกาไอนามาก็อันเอลอลอเบิ่งบาได้หัวใจสิไปสีเพเฮอาสีเพละเฮละเฮละเฮ
สี่แพ้เฮ้ยจอยจอยเพลงนี้จอย
ค่ายนี้เขาไม่เก็บลิขสิทธิ์ร้องได้ทั้งค่ายเลย
ถามจอ
ลำไยไม่เก็บลิขสิทธิ์นางน่ารักมาก
ถามจริงอุ้ยน่ารักมากเลย
นี่เคยไปขอลิขสิทธิ์เขาแบบว่าขอร้องตลอดชีวิตเขาบอกเอาไปเลย
อุ้ยน่ารัก
เนี่ยร้องได้ทั้งอัลบั้มเลยแม่ต้อง
ต้องขอเชิญมารายการละ
ต้องมาสปอนเซอร์นะ
แก้วนี้แก้วอะไรคะถ้าเป็นสปอนเซอร์แก้วอะไรโอ้โหเก็บความเย็นได้สามร้อยกว่าวันค่ะ
สปอนเซอร์นะ Oh my gosh
ที่สุด
Oh my gosh
ที่สุดจริงๆหยาดพี่รุนเคยหยาดแก้ข่าวอะไรที่คนเข้าใจเราผิดไหม
ร้อนนะ ไม่ได้เชิงอยากแก้ข่าว
อ่าแต่อยาก
เออแต่ว่าเป็นเป็นอาจจะเป็นบางสิ่งที่คนแบบว่าเข้าใจผิดในตัวเราอะไรเงี้ย
เออเช่นเช่น
ทุกคนจะคิดว่านี่เป็นกระเทยใน Google Search ว่าหยาดพิรุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ซึ่งเราไม่เคยให้คำตอบใคร ไม่ว่าจะถามแบบ face to face หรือว่าถามในคอมเมนต์ในโซเชียลเราจะบอกว่าเราเป็นอะไรก็ได้ แล้วเราติดนิสัยเรียกตัวเองว่ากระเทยด้วยเพราะว่าเพื่อนเราอยู่กับเพื่อนกระเทยเยอะ
จริง
ก็เลยไม่อยากตอบรู้สึกว่าเราเป็นอะไรก็ได้จริงๆอ่ะคือร่างกายเราอาจจะเป็นผู้หญิงแต่จิตใจเราอาจจะเป็นกระเทยก็ได้แม่นึกออกปะ
แต่ร่างกายฉัน
อยา
อยาก
ก
ให้เขา
เขา
รู้
ว่าฉัน
ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไห
ตอบฉันได้
ฉันจะ
ไหม
ว่าฉันเพชเพช
ว่าฉันผิด ถูกต้อง
ฉันไร
ผิด อย่างไร นี่ สมหญิงต้องแบบมองลงมาแล้วปรบมือให้เรา
สุดสุด
สมหญิงบอก
สุดสุดๆอยากให้รุ่นเลือกคนไม่ผิดจริงๆ
ใช่สมหญิงบอกทับใจ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะแก้ข่าวหรืออะไรแต่ว่าเออเราเป็นอะไรก็ได้แหละเพราะเดี๋ยวนี้มัน
อ่า
แอล จี บีที คิว พลัส
อ่าคำถามต่อไป
ค่ะ
เรื่องตลกในโซเชียลที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าตลกจังวะ
เออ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  เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนประมาณปีที่แล้วอ่ะช่วงที่ทำช่องกันใหม่ๆกับพี่สไปซ์อ่ะหรือเวลาเจอกันข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะว่าพี่ชอบพี่มากเลยค่ะพี่สไปซ์
อ่ามาก่อน อ่าอ่า อ่า ฮะ
เรียกนี้ว่าสไปซ์แล้วเวลาสไปซ์ไปเดินห้างก็จะว่าโอ้พี่ชอบพี่จังเลยพี่อยากพี่รุนพี่ร้องละแม่เพลงละแม่ ก็จะมาดูหน้ากันว่าเราเหมือนกันตรงไหนวะแต่แม่เข้าใจไหมว่าคือคนมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วมันมีความแบบ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
เป็นย่าหลานอะเป็นพี่รหัส
อ่าอ่าอ่า
พี่คณะกันมาแล้วมันจะมีดีเอ็น
นู่นนี่นู่นนี่
เอ ที่มันแบบมันเหมือนกันโดยอัตโนมัติโดยที่เราสองคนอะไม่รู้ตัวว่าแบบเราอะเหมือนกัน
เธอจะมา อ่า
แต่พอมาดูจริงๆอะเอออีดอกเหมือนจริงป่ะเหมือนแม้กระทั่งรูขุมขนที่กว้างอะ เหมือนขนาดนั้นอะ
อ่ะแล้วเพลงไหนที่เวลาแบบไปผับแล้วแบบ
ค่ะ อ่ะฮะ
เพลงนี้ขึ้นมานี่โหโหเพื่อนเคลียร์เลยเพื่อนแบบเคลียร์
เอามันสุดเต้นสุดอะหนูว่ายังไงก็ต้องลูกทุ่ง
อ่ะมา
เฮ้ยมา สวัสดีค่ะ เฮ้ สวัสดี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 ฮ่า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 ไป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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัดใครจะมารายการเนี้ยไม่ต้องไปออกกำลังกายนะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรทั้งนั้นกินน้ำมาเยอะๆ พร้อมกัน เตรียมตัว
ท่าไหนจะมาท่าไหนมาท่าไหน
ไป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 
เอวลัน
ตึชตึช พร้อมกันว่า ตึชตึชตึช
ก็คือเพลงนี้เลย
ก็คือเพลงนี้เลย
เพลงนี้คือเพื่อน
ลูกทุ่งอ่ะได้หมดแม่อ่ะสปอนเซอร์เข้าอีกละ
อ่ะ
ขายหน่อยแล้ว
บอกเลยนะคะว่า น้ำแก้วนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เก็บความเย็นนะคะ
ค่ะ
สามารถเก็บความร้อนได้นานถึงหกร้อยแปดสิบห้าวัน
Oh my god โอ้เฮ้ยหกร้อยแปดสิบห้าเลยเหรอปีกว่าเลยเหรอ ปีหนึ่งก็เยอะแล้วนะปีกว่าเลยนะ
เห็นไหม
เฮ้ยแก้วอะไรเนี่ย
ลูกค้าต้องเข้าปะลูกค้าต้องเข้าอยู่แล้ว
อืมโทษนะโทษนะตอนนี้ถึงไหนแล้วอะรายการกี่นาทีเนี่ย
ว่า อะไรที่ทำให้หยาดพิรุณอะมีความสุข
โอ้โหการที่ได้กินของอร่อย
เออนี่คือความสุขง่ายๆนะ
first priority เลยการที่ได้กินของอร่อยกับคน ที่เราถูกคอ
อ่า
เพื่อนฝูงที่ถูกจริตถูกใจเมาส์มอยไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องหรูหราเลยนั่งกินแบบโอ้โหสตรีทฟู้ดข้างทางขอให้จอยขอให้รู้สึกว่ามือนี้มันมันมันคือความแบบโอชามันอยู่ตรงนี้
อ่า เรียบง่าย เออจริง
แค่นั้นเลยชีวิตหนูนะ
จริงจริงเรียบง่ายเรียบง่าย
เท่านั้นเลย
คือหลายคนน่ะจะชอบเข้าใจว่าแบบเหมือนคนอย่างพวกเราอ่ะจะต้องชอบอะไรที่มันแบบ วุ่นวายยุ่งยากซับซ้อนอันนี้พี่พูดถึงตัวพี่ด้วยนะเพราะว่าแบบหลายคนจะเข้าใจว่าแบบพี่เป็นคนต้องแน่นเลยอะไรเอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ ต้องต้อง luxury ต้อง perfect ต้องอะไร
ไม่
ไม่
พี่จะเป็นสายที่แบบชอบ take care เพื่อน
อ่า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 
มึงอยู่ไหนอยู่ไหนหยาดอยู่ไหนเอาแม่หนูอยู่บ้านแล้วออกมาไงแม่หนูยังไม่มีรถเลยแก๊ปมันนู่นนี่นั่นมึงรอมึงรอเลยเดี๋ยวคนรถกูไปรับมึง
อ่า อ่า เอามึงรอ เป็นลับเหรอ
อย่าเล่นลิ้นอย่าอย่าเล่นลิ้น
<laughs> อย่า อย่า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 
อย่าเล่นลิ้น เราก็จะเป็น feel แบบ take care อยากให้เพื่อนทุกคนแบบมีความสุขสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น
อ๋อเออเออ
feel นั้นศิลปินในดวงใจของหยาดพิรุณ
Oh my gosh จริงๆชอบหลายคนแต่ถ้าให้รู้สึกว่าถ้าเราเป็นนักร้องเราอยาก feel ประมาณเนี้ย
เออคือ
เจสซี่เจ
เพลงมา
ยังไง
You ready?
You ready? Yeah แล้วเราต้องมียื่นยื่นให้คนข้างนอกร้องด้วย ว่า แล้วไป He's so high that you can't even have a good time. Everybody,
Everybody look to the,
yeah,
everybody look to the,
come on,
and the
yeah. Hey, with love tonight. It's not about the money, money, money.
money, money, money.
We got money, money, money. World dance.
World and
Forget about the price tag.
price tag.
Ah, and about the yeah. Bubbling the thing and about the yeah. Bubbling, bubbling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Come on.
Price tag ก็คือเป็นป้ายที่ติดกับเสื้อผ้า
เออ ถูกต้องไปราคา
ป้ายราคาที่ติดกับเสื้อผ้า
เพลงนี้จะพูดประมาณว่าแบบเอ้ยชีวิตคนเรามันไม่ได้อยู่ที่ราคาเว้ยบางอย่างความสุขมันไม่ได้แบบมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ก็อาจจะเป็นตัวแทนของแบบแม่มิวกี้ก็ได้ว่า คือทุกคนอาจจะมองไม่ว่าทุกอย่างต้อง luxury นู่นนี่คือไม่จำเป็น
ใช่ถึงคู่อะไรมองแม่มีตังค์หนีแล้วแม่ไม่มี
ไม่จำเป็น ไม่มี
อยากให้มองใหม่
<laughs> ก็มีอยู่ก็มีอยู่พอแบบว่าพอกินพอใช
พอกินพ้อใช
เอ้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายก็หลายร้อยนะที่มี
อืม ก็หลายร้อยก็พอชนห้าหกคันรถตู้มันสามคันแต่มันก็จะซื้อรถบัสเหล่านครชัยแอร์เอาไว้ขนก็เถอะไปเที่ยวร้านเหล้า
ใช่ใช่ก็ก็ นี่แบบ
นะคะ
เขายังขำเลยอ่ะตอนนี้คือว่า
ยังไงพูดสิ
หลายคนเครียดด้วยสถานการณ์ต่างๆของบ้านเราแล้วก็แบบ
เออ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 
พี่เชื่อว่าทั่วโลกก็จะทำให้คนมีความเครียด
ค่ะ อืม
เอาวิธีของหยาดเองก่อนว่าเวลาที่หยาดเครียดกับอะไรก็ตามอ่ะหยาดมีวิธีฮิวใจตัวเองยังไง
อืม มันก็น่าเครียดแหละแม่ ถ้าพูดกันตามตรงเนาะหนูว่านะสถานการณ์น้ำมงน้ำมันก็แพง
อืม อืมอืมอืม อืมอืมจริงอ่ะ
ใช่ไหมวันหลังก็ปั่นจักรยานเราเฮ้ย แปลกใหม่นะ
ทำไม
คาปูจักรยาน
หยาด
ฮะ
ฟังพี่นะ
ทำไม
มึงเป็นคนเดียว
ไม่คือจะบอกว่า
อ่าว่า
คือความเครียดมันเกิดได้และเกิดได้ง่ายมากๆด้วยคือปุบปับทุกคนเครียดหมดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างกว้างแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าลองนั่งคิดกับตัวเองอะลองนึกภาพสิว่าตอนไหนที่ตัวเองมีความสุข
อืม จริงจริง อ่า
อ่ะเช่นอย่างหนูหนูตอบได้เต็มปากเลย
อ่า
กินข้าวอร่อยกินของอร่อยกับคนที่ถูกคอฉะนั้นแล้วว่าเวลาคุณนึกออกว่าสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขอะ
อืม
ให้เบรกจากความเครียดนั้นนะไปทำสิ่งนั้นไม่ต้องนึกถึงว่ามันจะต้องแลกมาด้วยอะไรเวลาหรืออะไรก็ตามหยุด
ใช่ อืม อย่าพิรน
เออ
มีคติประจำใจอะไรในชีวิตที่ประคองมาจนถึงทุกวันนี้
โคตรเบสิกเลยแม่เป็นคำที่น่าจะพูดกันมาแบบร้อยปีพันปีอะคือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อืม เออ
อันนี้เรื่องจริงอะเขาบอกว่ายามใดเราท้อ
อืม
ยามใดเราเหนื่อย
อืม
ยามใดเราขี้เกียจเราสิ้นหวัง
อืม
เปลี่ยนยามคนใหม่ค่ะอืมเอางง
เลิศเลิศเลิศแม่ก็มีนะ
มีปะ
เราไม่สามารถทำให้ทุกคนสบายใจได้
อืม อ่า
แต่เราสามารถทำให้ทุกคนไม่สบายใจได้ค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะปรบมืออืม
และเราไม่จำเป็นต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด
อืม
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรทำ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอยากพี่รุ่นมีอะไรมาให้คนที่ติดตามรายการนี้
อ่า
บอกกติกาก่อนนะเพื่อนๆต้องกดไลค์กดแชร์และเปิดเป็นสาธารณะนะคะและพร้อมกับบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบ
ค่ะ
อี พีนี้
อ่า
อ่าเพราะอะไรบอกมาแบบไม่ต้องเอาอวยแบบพี่หยาพี่รุ่นสวยมากวันนี้แบบแบบไม่เอาเอาแต่ความรู้สึก
ฮะ อ่า เฮ้ยเอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเผื่อเผื่อเขาอยากชมจริงๆถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงอะชมได้แต่มันอ่านรู้ว่าใครชมจริงชมอวยเข้าใจเปล่ามันรู้มันอ่านออกหนังสืออะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาโอเคอยากชมจริงๆชมมาแต่ว่า อ่ามัน บอกมาว่า
เออ
ทำไมถึงชอบ อี พี นี้อ่ะมันสนุกยังไงมันจอยยังไงหรือว่าเออดูแล้วมันได้อะไร
ค่ะ มันได้อะไร
จากตรงนี้เพราะว่าของรางวัลที่วันนี้อยากพี่รุ่นนำมาให้มีมูลค่ามากถึงห้าล้านบาทค่ะ
ถูก แม่เพชร
และอยากให้ทุกคนนะคะ
เออ พบกับรางวัลพบกับรางวัล
นั่ง พบกับรางวัลอันทรงเกียรติ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดอกบัวตองนั้นงามอยู่บน
วู้
ยอดดอ
วู้
ยดอกบัวสามโอ้ย
วู้ วู้
กูลืมเนื้อเลยคราวนี้ พี่พี่ทีมงานบอกว่าคุณญาติขออะไรก็ได้ที่อยู่ที่บ้านและเป็นของที่คุณญาติรักมากๆที่สุด
จริงปะเนี่ย
จริงนี่คือมงกุฎที่หนูรักมากๆคือหนูมีมีมงกุฎหลายอันแต่ว่าอันนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบแปดหรือยัง
อันนี้อันที่สิบเจ็ด
ถือว่ายังใช้ได้อยู่
ใช่
อ่ะ
ก็เลยว่าอ่ะอันนี้แหละน่าจะเป็นตัวแทนของเราที่รู้สึกว่าคนนึกถึงหยาดก็อาจจะนึกถึงตอนที่เราประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ
อุ้ยขนลุก
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอามงกุฎเนี้ยไปเป็นกำลังใจให้กับใครที่ได้ไปอาจจะเป็นคนที่แบบอยากเป็นนางงามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ก็เอาไปเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็เห็นแล้วก็จะให้นึกถึงหยาดแล้วก็นึกถึงพี่มิวกี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยน่ารักมากอ่ะพี่ชอบมากพี่ขนลุกเลยอ่ะ
เข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า
พี่ชอบมากๆเลยลองสวมลองสวมได้ไหม
ได้ได้ได้อันนี้ให้ให้แม่มิวกี้สวม
feel แบบ feel สวม feel สวม
ได
feel ส้วม
นี่แม่แม่มันเหมาะกับหล่อนว่ะ แม่คือแบบ your highness เลยอะอ่ะก็ใครกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็แคปชั่นตรงใจพวกเราเนาะก็จะได้รับมงกุฎนี้ไปเลยนะคะ
ใช่ อุ้ยขอบคุณน้องหยาดมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเหมือนกัน
มงกุฎนี้มูลค่าห้าล้านจริงไหม
ห้าร้อย <laughs> มันคือคุณค่าทางจิตใจ
ไม่ได้อยู่ที่ราคาทางจิตใจ
เห็นไหม price tag เห็นไหมเข้าใจหรือเปล่า
จริงจริง อ่ะให้น้องหยาดเล่าความรู้สึกกับวันนี้หน่อย แล้วก็รายการใหม่ของพี่ What's in my car
What's in my car ตอนแรกอะได้ยินชื่อนะ
ใช่
พี่แหม่มบอก
เออ
What's in my car เนี่ยก็บอก เฮ้ย รถเราโล่งมากเราไม่มีอะไรให้คนหรอกนะ เข้าใจปะ แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวแบบจะให้ไปร้องเพลงในรถ เราก็เลยแบบ
อ่ะ
เฮ้ย มาถูกทาง มันต้องมีพิธีกรคู่จริงๆอะ
ไม่ละค่ะฉันนั่งไหน
นั่งไหนก็นั่งเนี่ย อยากนั่งตรงไหนได้นั่งก็นั่ง
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ารถคันไหนนะคะ
อ่ะ
หรือว่าแบรนด์ใดก็ตามนะคะ
เข้าใจยัง
ที่อยากจะสปอนเซอร์รถให้กับรายการเราก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่า
ตามที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เพราะว่ารถเราเนี่ย พี่คิดว่ามันต้องใหญ่กว่านี้แล้วแหละอย่า
ต้องใหญ่กว่านี้
นะมันต้องเป็นแบบ feel แบบรถใหญ่แบบนั่งใหญ่นั่งยาวกล้องูสิบตัวตอนนี้กล้องสามตัวไม่พอละ
ถ ก ถูก ไม่พอ
อยากพี่โลกับมิวกี้ประหยัดไม่น่าพอต้องเพิ่ม
ต้องเพิ่มอีกอืม
เราสองคนมาจะไม่ร้องเพลงนี้ไม่ได้ เพราะว่าดิฉันเคย cover เพลงเขา
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ตอนที่เขา
อ๋อ
ร้องเพลง ฉันฟังปุ๊บ ฉันแบบ ฉันชอบอีผู้หญิงคนนี้มาก
ว่างแล้วช่วยโทรกลับ เอาว่าไหม ชิงชิ
เอ๊ะอะไร
งฮาเร
อะไร
ฮาเร
อะไร
ฮาเร
อะไรวะ
ฮาเร ฮาเร
อะไร
ฮาเร
อะไร
ฮาเร
อะไรอะไร
ฮาเรฮาเร
อะไร
หรือว่าฮา
ให้กันไปเลยไม่รู้
มีเรื่อง
มีเรื่องอะไรกันจ้า
ได้รับไม่ข้อความ
รักไม่ขอควา ม
ว่างไหมสักนาที
ว่าไม่สักนาที
โทรหาแน่เด้อ
โทรหา จำเบอร์โทรน้องได้บอก
จำเบอร์โทรน้องได้ บอกเฮ้ยอันนั้นคนละเพลง ไปไปไปไม่โทรก็แยกย้ายกันไป
อ้าลัด
แน่
ในยุคนั้นน่ะ ตอนนั้นเพลงเนี้ยมันโคตรดังแบบดังมาก
เออ มันดังมากแล้วคือเป็นเจ้าหญิง อาร์ แอนด์ บี คนแรกๆที่แบบ
จริงมันแบบมันสงสัยว่าเขาร้องยังไงให้ขึ้นจมูก
ให้มันขึ้นจมูก เราได้ยินคำว่านาสิกครั้งแรกเนาะ
อ่ะ
ก็คือพี่ลิเดียอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ inspire หนูมาตลอด
แล้วเขาเจาะจมูก
แล้วเขาจอดหนูแล้วอ๋อ หรือว่าลมมันออกตรง
แล้วเขาใส่หมวกปีก
หมูเฉียงๆนิดนึง แล้วเขาก็จะมีสโลแกนว่า โตมากับ อาร์ เอส เนี่ย
อ่ะ
เข้าใจยัง
ที่สุด อ่ะวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณน้องหยาดพิรุธสุดๆพี่ดีใจมาก แล้วแบบดีใจที่แบบได้ร่วมงานกันอีก คือจริงๆมันก็จะมีหลายคนนะในวงการที่เราได้ร่วมงานแล้วก็
อืมใช่
ร่วมงานกันครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่เคยร่วมงานอีกเลย
ค่ะ
แต่ว่าน้องหยาดเป็นคนที่พี่รู้สึกว่าพี่อยากกลับมาทำงานกับน้องอีก
เออ
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
ดีใจ
จอย แล้วก็วันนั้นน่ะเหมือนน้องรีบเพราะว่ามีถ่ายพี่รู้ลาต่อ แล้วก็เลยแบบ
ใช่ คุยกันแป๊บๆ
เหมือนไม่ได้เออไม่ได้แบบไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เอ๊ะอะ มันยังไม่ได้ชนแก้ว มันยังไม่ได้แบบว่าฮารุกูฮาบูกูเฮบด้วยกันเนี้ยเข้าใจเปล่า
มันยังไม่ มันแปลว่าอะไร
เออ ยังไม่ได้จอยยังไม่ได้จอย
อ๋อมันยังไม่ได้จอยกัน ตอนนี้น้องหยาดพิรุณมีผลงานอะไรบ้างคะ
ในโซเชียลมีเดียออนไลน์ทุกสิ่งอย่าง YouTube TikTok ไอ
อืม
จี Facebook ติดตามได้เลย
อืม
ถ้าวันไหนคุณเหงา วันไหนคุณเศร้าแค่กด search คำว่าอยากรุนแค่นั้นแหละจบเลยแล้วคุณจะเศร้าและเหงากว่าเดิมอีกบอกให้เครียดด้วยบอกเลย
ก็ โอ๊ย ตอนนี้เธอมีนี่
อันไหนคะ
รายการวิทยุ
อ๋อพฤหัสจุกรูนะคะ ทุกวันพฤหัสสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับรายการพฤหัสจุกรูทาง อี เอฟ เอ็ม จ้า
เชิญบ้างนะอยากไป
ไปดิ ไปเปล่า
ไปอยากไป
ไปช่วยเราโทรศัพท์หน่อยเราสนุกมาก แม่ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณน้องหยาดมากๆที่มาหวังว่าจะชอบ
ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะรักมากรักมาก
แล้วก็ขอให้รายการนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนชอบเพราะมิวกี้ตั้งใจที่อยากจะ คือพี่เนี่ยเป็นคนที่เวลาเครียด
อ่า
สิ่งเดียวที่ฮิวใจตัวเองคือการร้องเพลง
ค่ะ อ่า ก็งั้นก็ถูกต้องแล้วล่ะ
ฟังเพลงแล้วร้องเพลง
เราอยากเชื่อว่าทุกคนน่าจะแบบได้ความสนุกสนาน
จากตรงนี้
จากตรงนี้เยอะแยะมากมายฉะนั้นก็ติดตามกดกริ่งกรุงริงกุ้งริงกุ้งริงเฮ้ยกุ้งริงละกุ้งริงกุ้งริงไว้รอเลย
ใช่ อ่ะ แฮะไปรอเลยนะคะวันนี้นะคะมิวกี้กับน้องหยาดพิรุณต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เอ อ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เพราะว่ามงมงที่เท่าไหร่นะ อันนี้มงสิบเจ็ด
เออโมงที่สิบเจ็ด
ไม่ใช่มงที่สิบแปดนะ
<laughs> โมงที่สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ไม่ใช่สิบแปดมงนะ เป็นของคุณแน่นอนนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สองใจคาราโอเกะสุดท้ายสุดท้าย
ซะหน่อยซะหน่อยมา ฉันมีเพียงเพลงรักเดียวอ่ะแล้วเปลี่ยนเพลงด้วย
รักเดียว เอา
แล้วมือ
เอาเดี๋ยวนะ
โอ๊ยเออเอาที่แหละ
โอ๊ย ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว
แล้วยังไง
และมีเธอคนเดียวทั้งใจ
อ่าฮะ
และก็เพิ่งจะเป็นความรักที่ไออัน
อย่า ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร
ไม่เคยรักใคร
แปลกจริง
ที่คนหนึ่งคนโอ้เราแปลก
แปลกเนาะ แปลกจริง